เหตุการณ์ก็คือโบ๊ะบะมาก พวกเธอดูนี่นะ ทีมฉันคือขิดหมดเลยแก ก่อนที่พวกนางจะขิดพวกนางก็ชุบฉันลงมาทันแก ฉันก็เลยมาลงตรงวงชุบแกมาต่อชีวิตให้พวกนางอีกรอบหนึ่ง ในที่สุดวันนี้ฉันก็ไม่ได้เล่นคนเดียวแล้วมาเล่นกับตี้นะ ดีใจมากเราจะไม่เหงาอีกละ แล้วฉันก็วิ่งวนจนชุบเสร็จ โชคดีไม่มีคนอยู่แถวนี้ ต่อชีวิตเพื่อลงมาเอาที่หนึ่งเท่านั้น วันนี้ถ้าไม่บูย่าก็คือไม่เลิกนะ ตอนนี้ก็คือขอฟาร์มหาของไปก่อน ตอนนี้แก๊งเทเลทอบบี้ก็ได้มารวมตัวกันแล้วนะ ใครที่มั่นๆเดี๋ยวเจอกันเลยค่ะอ่าพูดยังไม่ทันขาดคำเจอคนมั่นวิ่งอยู่ข้างนอกแล้วแก ยิงไปก่อนหนึ่งแมตช์เออนางตั้ง ice wall ไงด้วยความที่เราเกิดมาเป็นตัวแม่ตัวมัมเป็นคนไม่ยอมคน ก็พุ่งหลาหวังปิดชีพไปเลยสิคะแต่นางก็วิ่งหนีกลางโคโน่แล้วหนึ่งมาดูกันว่า step หล่อนกับ step ฉันนะใครมันจะแน่กว่ากันมีความวิ่งสวนวิ่งหลบมุมเออถ้านางไม่ตั้ง ice wall แล้วยิงฉันฉันขิดไปแล้วนะเนี่ยแกฉันเลยตั้งตัวกลับมาตั้ง ice wall แล้วก็พันยาไปก่อนตอนนี้คือจังหวะนางเสียไปแล้วแกอ่าเรายื่นหน้ามาแบบนี้เธอจะรอดเหรอสาวยิงไปสิคะแบบนี้เธอจะนั่งพันยาแบบไหนก็ได้แต่จะมานั่งพันยาแบบนี้มันไม่ได้ตัดภาพมาที่ตรงนี้แกข้างหน้าในบ้านเหมือนจะมีคนเราไปช่วยฟ้าก่อนแล้วกันเราน่ะมั่นใจใน step การวิ่งเข้าชาร์จของเราที่สุดดูเหมือนว่าเขาจะล้มแล้วนะแต่ว่าเขามีแบบ skill ชุบตัวเองไงก็เลยไปซ้ำให้อีกรอบนึงเออฉันก็ได้ kill ไปแกไม่งั้นนางก็ลุกขึ้นมาใหม่วงเริ่มแรงละเข้าวงไปก่อนแล้วกันข้างหน้าเหมือนจะมีคนมั่นแกพุ่งไปเลยสิคะไปค่ะนั่นไงนางกระโดดออกขวามาแล้วก็ยิงไปเลยสิคะล้มไปหนึ่งแกแล้วมันมีอีกก็ยิงไปเลยสิคะล้มไปสองเพื่อนก็ช่วยซ้ำเอาคิวให้นะแกเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาลาดไงอีพวกนี้มันร้ายลาดเก่งไว้ใจไม่ได้เหมือนข้างบนจะมีคนแกรับบทนาตาชาโรมานอฟสาวย่องเข้าข้างหลังเลยค่ะแล้วก็ปาดไปหนึ่งแมตช์เออหล่อนก็หันมาดูสักหน่อยก็ได้หรอกมั้งแล้วคือมันมีนางนางหนึ่งหลบเสาอยู่ฉันมองไม่เห็นนะแกน่าจะเป็นแฟนนางน่ะได้รับบทนางแก้แค้นให้แฟนเหรอคะเออนี่ไงเพื่อนฉันก็ standby รอเลยค่ะรอชุบเธอรู้จักแมงมุมพิษน้อยไปซะแล้วลงมาแก้แค้นค่ะได้ซองควงมาแกไอเราก็เป็นคนไม่ยอมคนซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเหรอนายลืมไปแล้วเหรอว่าแฟนนายโดนเราหลอยหลังบอกแล้วจะมั่นกับใครก็ได้แต่อย่ามามั่นกับฉันจ้ะอุ๊ยวงแอบแรงอยู่นะแกเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนแล้วตอนนี้คนเหลือกันแค่ห้าคนแล้วนะแล้วดูเหมือนข้างหน้าจะมีคนก็ตั้ง ice wall ไปก่อนอุ๊ยนางยิงทะลุ ice wall อ่ะแกกล้วยมากนี่เนี่ยเจอสวนไปหน่อยเป็นไงเออขิดไปแล้วแต่ว่านางเป็นคนละตัวกันแกอีตัวนี้คือตามจองล้างจองผ่านฉันเวอร์ดูสิยิงไม่ยั้งเลยแล้วนี้ก็ล้มไปเลยสิคะสุดท้ายก็ไปไม่รอดตอนนี้ก็เหลือฟ้ากับนางหนึ่งหนึ่งกันแกจังหวะนี้ฉันลุ้นมากแต่ก็ขิดยอมรับว่าคนนี้เขาตึงเป็นงานเล่นเก่งแต่ว่าขี้แอคไปหน่อยดูสิแก ตาที่แล้วก็เลยได้ที่สองมาแบบงงๆ ก็อย่างที่บอกค่ะเราจะไม่ยอมจนกว่าเราจะได้ที่หนึ่ง มาต่อเกมสองกันเลยแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคน นางสู้กับเพื่อนฉันอยู่แกก็เลย scope ยิงล้มไปเลยหนึ่งแมตช์รีบซ้ำเอา kill ไปอีกหนึ่งแมตช์จึงมาก ตัดภาพมันที่ตรงนี้เขามีประเด็นอะไรกันแกวิ่งกันวุ่นวายมาก กะว่าจะยิงเอา kill ชิวๆก็คือเพื่อนลาดไปแล้ว แต่เหมือนสวรรค์ยังเข้าข้างอยู่ไม่ได้มีแค่คนเดียวแกเออ ก็ยิงล้มไปหนึ่งแมตช์แล้วก็รีบซ้ำเอา kill เลย รีบวิ่งไปก่อนแกหิวของมาก เราดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะโดนมือดีหลอย แต่ใครจะไปรู้ล่ะการลอยหลังคือฉันมือดีกว่า ฉายาตีนแมวก็ไม่เกินจริง เราจะทำการอ้อมเพื่อลอยหลังศัตรูแบบนิ่มๆ มาแล้วแกเห็นนางละนางอยู่ข้างนอก เจอเลยค่ะมาดูซิ step หล่อนกับ step ฉันใครมันจะแน่กว่ากันนี่แน่ฉิดไปสิล้มไปเลยสิคะจึงมากบังอาจมาหลอยลูกสาวเรา ก็ต้องเจอแบบนี้แหละค่ะ พวกเธอว่า ice wall มันคุ้นๆไหมเอะใช่ไหม ใช่เธอหรือเปล่า ตัวเมื่อกี้หรือเปล่า นางขึ้นรถขี่หนีไปแล้วแก เพื่อนนางอาจจะเพิ่งชุบลงมาไงก็เลยไม่มีของไม่มีอะไร แต่ไม่ว่าเธอจะหนีไปไหน เธอก็หนีเราไม่พ้นหรอกค่ะ ขิดรอบสองไปสี่แคนเวอร์ แกดูเหมือนข้างหน้าจะมีคน ด้วยความที่เราชำนาญในการหลอยหลังเห็นไหมนางไม่รู้ตัวเลย เจอค่ะยิงกันไปเลย เออ ยิงกันให้ขิดไปข้างเลย เออ ขอลาดแล้วกัน เออ ตั้ง ice wall ก่อนเกือบขิดแก ได้ kill ฟรีมาอีกหนึ่ง kill แบบฉ่ำ เล่นเงียบๆ ง่ายๆ ไม่ต้องมี step อะไรเยอะ ขอแค่มีเทคนิคก็พอแล้วแก ตอนนี้ก็คือจะเข้าวงสุดท้ายแล้วแกเดือดมาก ดูสิตั้ง ice wall กันสนั่นเวอร์ แต่จะบอกว่ายากหน่อยนะน้อง เพราะว่าทีมเราอยู่กันครบเลย ด้วยความที่ทีมเรามีคนเยอะกว่าก็ดันไปเลยสิคะเข้าชาร์จเลยสิ ก็อย่างที่บอกการลอยหลังนะคือความชำนาญของเรา ตานี้ก็ booyah แล้วแกจบ